ตัวใหญ่แล้วมึงคิดว่ามึงเก๋าเหรอฮะกูถามมึงหน่อยฮะมึงเก๋ามากกันเหรอฮะมึงเจอปิกาจูหน่อยไหม
ปิกาปิกา
เย้ ปิกาจูฉันเรียกนายไปเลย
ปิกาจู
ตรงนั้นมันมีการเลี้ยงตัวจริงกันเลยนี่ไปรูปปาร์ตี้กันดีกว่านี่ไปเลยไปเลยกูไปเด็กมึงไปพวกตัวเล็ก
โอ้ชิบหายเลยไอ้กู โอ้ยกัดกูทำไมเนี่ย
เฮ้ย ไททันมาแดกกันเองเฮ้ย
โอ้ยกูเป็นพวกเดียวกับมึงนะ
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นอะเอเลน ไม่เข้าใจเลย
มึงจับกูทำไม
รีบไปกระต่ายพวกเวรเดี๋ยวมันก็กลับมาแดกมึงดอก
เออมันไปกินต้มขมกันดีกว่า
โอ้โหคืออะไรวะ
มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ ทำไมไททันมันแดกกันเอง ไม่เข้าใจเลยหรือว่าจะ เอเลนใช้พลังปิกาจู
เฮ้ยปัญหาอะไรเนี่ยมึงจะมาทำไมวะ
บักเอเล่นเย่หมอยมึงกี่ไปใส่ฮะมึงยังไม่ได้คืนเงินกูเลยบักห้าขวโอ้โหหูบอกกูไม่ได้ตีหลีมาโดนย้อนมึงเนี่ยมึงบ่คืนเงินให้กูจักเทียเนยมือเนี่ยเรากูจะเอาเงินมึง เอาเงินมึงคืนฮะไปใส่
กูเอาไปตีลีบอลละเว้ย กูว่าไม่เงินให้มึงดอกบักห้าขว
ตัวเองน่าจังเลยนะ
ไว้ตายอุ้ยค่ะอุ้ยกาใหญ่ใหญ่
หมอ เงี้ย หาขวมึงเอ้ยไททันกระเทยมาเลยเว้ย
ไปเนาะเราจะทำยังไงกันดีต่อไปเนาะ
จ้างให้กูบ่คืนไงบักดอกบักห้าอะไรเนี่ย
ผัวจานี่ก็บ้านกันเถอะเข้าใจไหม
ไปเร็วทหารทุกนายกลับบ้านกันเถอะและไปตีลีตามใจชอบตามสบายได้เลยนะไอ้พวกเวน